สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ผักโขม สรรพคุณดีมากนะ กินดีมีประโยชน์จริงๆด้วย เขาช่วยชะลอการเสื่อมของดวงตาได้เป็นอย่างดี ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุ อุ้ยเหมาะกับเรา ช่วยเสริมสร้างระบบขับถ่ายให้ทำงานได้ดีขึ้น ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยบำรุงโลหิตในร่างกาย ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ ช่วยให้เจริญอาหาร แก้อาการเบื่ออาหารได้ด้วยโอ้โห นี่สรรพคุณผักโขมนี่เยอะแยะแป๊ะเป็นลมเลยดีมากเลยด้วย เพราะฉะนั้นหาทุกคนหามาปลูกกันได้นะจ๊ะ เนี่ยที่เป็นติดดอกๆเดี๋ยวดอกร่วงไปตรงไหนเดี๋ยวก็เกิดเต็มไปหมดเลย หลายคนก็ยังคิดว่าเป็นวัชพืชอยู่เลยผักโขม เนี่ยเราเก็บมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาใบ เอาใบไปทำอาหารได้เยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลมเลย ใครจะเอาไปแกงส้ม เอาไปแกง กะทิใส่หมูสับ ใส่ไก่ใส่เนื้อ เอาไปเจียวใส่ไข่ก็ได้ เอาไปต้มจืดใส่หมูสับใส่เต้าหู้ก็ได้ แล้วแต่ใครจะชอบ คือสามารถเอาไปทำอาหารได้หลากหลายมากๆเลย ผักโขมอบชีส เห็นนะ หามาปลูกกันนะจ๊ะ ถ้าปลูกต้นเดียวแล้วติดดอกเนี่ย รับรองได้เต็มสวนไปหมดเลยงานนี้มีกินโดยที่ไม่มีอดเลย ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะ แค่นี้นะ